อกยืดเหยียดกระดูกสันหลังออกไปเยอะๆและวางหน้าผากจดหน้าแข้งมา ค้างท่าไว้นับหนึ่ง ความสำเร็จนะคะคุณตุ้งคุณพี่ เยี่ยมมากเลยค่ะอาจารย์ ยินดีด้วยนะคะนับสอง นับสาม นับสี่และห้าจากนั้นนะคะลองเอามือขึ้น โอเคหายใจเข้าเข่าตึงศอกตรง และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่และห้าวางขาลงอนาคตค่ะ ดูที่เมื่อกี้ท่าเมื่อกี้เป็นประสิทธิภาพทั้งสามคนนะคะอีกครั้ง อาจารย์ขออยากดู อย่างนั้นเลยค่ะคุณครู ทำชนิดาไว้จะส่งผลมหาศาล หายใจเข้ายกอกค่ะและหายใจออกแบบนั้นเลยค่ะพอเยี่ยมมากเลยนะคะ โอเคเมื่อไรก็ตามที่พอจะลุกมาจับข้อมือได้ก็ทำชนิดาไปเลย ใช่ใช่ค้างท่าไว้นับหนึ่งวันนี้ป้าพรมีปาฏิหาริย์นะคะนับสอง นับสาม นับสี่ และห้า เราลองฝึกดูสิไม่ต้องปลดมือออกจากปลายเท้ายกปลายเท้าขึ้นมาเลย
โอ้
อาจารย์แค่แซวเล่น แต่เข้าใจใช่ไหมโอเคเข้าใจค่ะ
ใช่ขนาดไอ้นี้ยังจะล้มเลยนะ ขนาดไอ้นี้ยังจะล้มเลย
หายใจเข้า เข่าตึงศอกตรงค่ะประสานมือเลยค่ะป้าสุ
ไม่ได้เจ็บ
ประสานมือตอนที่นั่งไม่ได้ใช่ไหมไม่เป็นไรฝึกไปและหายใจออกป้าพรเก่งค่ะประสานมือแบบนั้น ค้างท่าไว้นับหนึ่งร่างกายตอบสนองไม่เหมือนกันนะคะคุณตุ้งเก่งมากค่ะนับสอง นับสาม นับสี่ และห้าวางขาลงไปเหยียดขาทั้งสองข้างออกมาเราจะไป บิดเอ็นร้อยไหวหายใจเข้ายกขาขวามาสู่บิดเอ็นร้อยไหวอาสนะเอจำได้ไหมคะ หลังเท้าค่ะ ไม่ใช่อันนั้นบีแล้วค่ะหลังเท้านะคะคุณหัวเห็นไหมคะอาจารย์เนี่ยอาจารย์หยิกเท้าเอาหลังเท้าเอาสะโพกค่ะ หมายถึงว่าหลังเท้าต้องระนาบพื้นนะคะ ได้แค่นี้โอเคประสานมือไม่เป็นไร หายใจเข้ายกอก และหายใจออก เอาพรเก่งมากเลยนะ ค้างท่าไว้นับหนึ่งนั่นไม่เกี่ยวกับความอ้วนนะพรเชื่ออาจารย์ยัง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าออกมาค่ะสู่บี ส่วนบีก็นี่ เห็นไหมคะตำแหน่งเท้า ถูกต้อง อย่างนั้นเลยค่ะพรให้รู้สึกว่าเจ็บน้อยลงนะคะดีขึ้นใช่ใช่ใช่ถ้าต้องการไปอีกดันสะโพกไปดันสะโพกไปดันสะโพกไปประสาทมือ
โอ้พี่พรสุดยอด
แกฝึกประสานมือ หายใจเข้ายกอกค่ะ และหายใจออกเจ็บหน่อยนะคะ เจ็บไม่เป็นไรค้างท่าไว นับหนึ่งท่านี้ยากมากค่ะนับสอง นับสาม นับสี่ และห้าปวดตัว another side ค่ะ เหมือนเดิม A
ได้แค่นี้แหละอาจารย์
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อาจารย์จ้องอยู่ไม่รู้
จ้องสิจ้องสิไม่จ้องจะเก่งเหรอ หายใจเข้ายกอกค่ะ และหายใจออกอันนี้ พรไม่น่าเชื่อเลยจะวิ่งดูสู้สู้คุณตุ้งมาถึงนี่แล้วนับสองชนิดาสิครับพรค่ะ นับสาม นับสี่ และห้าโอเคจากหายใจเข้าดันลำตัวขึ้นและหายใจออกบี้ ใช่ใช่ใช่เอามือสองข้างดันสะโพกมาสไลด์มาให้ปลายเท้าตั้งดีขึ้นนะคะซ้ายขวาไม่เหมือนกัน
โมเจ๋งค่ะ
อันนี้เต็มประสิทธิภาพนะคะคุณตุ้งประสุทำแค่ อย่าฝืนนะคะเอา B ไปเลยเอา A ไปนะคะหายใจเข้าค่ะและหายใจออก อย่างนั้นเลยค่ะคุณตุ้งเยี่ยมค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และหายใจเข้าดันลำตัวขึ้นหายใจออกเหยียดขาทั้งสองข้างและตามองต่ำวางมือเต็มตามองต่ำวางมือเต็ม and jump back จตุรังคา Upward dog Down dog จากนั้นวางลำตัวสู่เอกาอาสนะ หายใจเข้ายกขาทั้งสองข้างขึ้นมาค่ะและหายใจออกเอามือจับปลายเท้าพลิกข้อศอกพลิกข้อมือไปแล้วเอาข้อศอกชี้ขึ้นสู่เพดาน อย่างนั้นเลย แล้วเปิดขาออกมาให้อยู่ในแนวสะโพกจุดประสงค์คืออย่างนั้นเลยค้างท่าไว้นับหนึ่งยกอกขึ้นยกอกขึ้น นับสอง นับสาม นับสี่และหายใจออกวาง กดขาทั้งสองข้างออกมา เอามือวางข้างอกมือวางข้างอกมือวางข้างอกเตรียม upward dog Down dog จากนั้นวางลงสู่ ธนุราอา หายใจเข้ายกขาขึ้นค่ะและหายใจออก หายใจเข้ายกขึ้น ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าปลดปล่อยพลังงานเปลี่ยนตำแหน่งมือ เปลี่ยนที่ตำแหน่งมือกดเข้าไป Upward dog Down dog วางลำตัวสู่บาชัวสุทิตา หายใจเข้ายกขึ้น และหายใจ หายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกพลิกขวามา ค้างท่าไว้ นับหนึ่งเยี่ยมโอเค นับสอง นับสาม นับสี่ และหายใจเข้าพลิกกลับไปค่ะอย่างนั้นเลยค่ะป้าพรเยี่ยมมากนับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และหายใจเข้ากลับมาค้างท่าไว้นับหนึ่ง ยกอกขึ้นมาสิคะคุณว่า นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าปลดปล่อยพลังงาน up dog down dog มองตรงไปด้านหน้าจำสู่นาวาอาสนะ
หมดแรง
ค้างท่าไว้นับหนึ่งลองดู นับสอง นับสาม นับสี่และห้าไขว้ขาวางสะโพก หายใจเข้า up ตำแหน่งมือ และหายใจออกนาวาเกเดี๋ยวอาจารย์สอน ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสองดูนะคะ นับสาม นับสี่ และห้าไขว้ขาวางสะโพกเห็นไหมตำแหน่งมือหายใจเข้า up และหายใจออกโอเค ค้างท่าไว้นับหนึ่งเยี่ยม นับสอง นับสาม นับสี่และห้าไขว้ขา หายใจเข้า up เยี่ยมมากและหายใจออกนาวาเกอิสระ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าตามองต่ำวางมือเตรียมจะ jump back jump back จับอยู่หลังขา Upward dog Down dog มองตรงไปด้านหน้าจำวางสะโพกนอนลงไปอาสนะนอน And take a breath.